สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องกรชัยคนสร้างบ้านนะครับ วันนี้พามาชม เก็บตกงานบวชของน้าพอนะครับ อยู่ที่บ้านโคก ตำบลสาสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะครับ พาไปชมการทำขวัญนาค แล้วก็งานบวชพระกันนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ มาชมการทำขวัญนาคของแถวนี้กันนะครับ
เต ภมังจายันตุ ลลวิคเม ยะถะพันธพลัง คา
โอ้ ที่ยาน มีพระบายสี ห้าชั้น ท่าน เตรียมไว้ พร้อมทั้งผ้าไตรทั้งคติอัฏฐ บริ พา
แดนกันแล้วครับ
ร้อนแสนร้อนก็ต้องจำทน
อดหลับ อดนอนทั้งค่อนเมือง
มุดอยู่ก็เพื่อเขา โ
หากจะแดงแม่สุดแสนจำทน
น คนก็ต้องวางวาย
ให้มาตรงนี้นั่นละเขามีราคา
มีโรงพยาบาล
เต้นก็เต้นกับน้องๆครับ
หนักหนาเร็วๆทำสิ พี่จ้าพี่อย่ามัวชักช้า ใคร ไอ้ที่รีบไป ไอ้ที่รีบมาเอาแค่วันแค่ทองยังเราอยู่ ไอ้ละไม่มีใคร ไอ้เมียรู้จะทำเจ้าชู้และ
ติวก็ตามมาด้วยครับ สองพี่น้องลุยแล้วครับผม บวชนพอของเด็กๆเสร็จแล้วนะครับ ฝากติดตามชมกรชัยคนสร้างบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ